โอ้โหเตะเลยทีเนี้ยตาย
ปลดกันตาย
ขาดแล้วมั้งปืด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  ยกขึ้นเลย เอาอย่างงี้ดีกว่า ใหญ่
ต้องกดพอสไว้ก่อนนะ
อ่ะแม่มถ่ายให้หน่อยผมจะหยิบตัวนี้โชว์ ให้ดู ไม่เป็นไรถ่ายเรื่อยๆไป
นี่ก็ใหญ่นะเนี่ย ไม่สะอาดพี่ นี่ก็ใหญ่
นี่ครับ
อืมนี่ก็สวย
เจอปลาตัวนี้ แปดเดือนนะครับปลาแปดเดือน
เราไปดู
วายทิม
ไม่ไหวมันไม่ไหวมัน
ปลาแปดเดือน
ปลาแปดเดือนนะครับ
พอ หยุดก่อนแป๊บอ่ะถ่ายรูปนิ่ง